ใบของเขานะคะเพื่อนๆจะมีรสชาติเฝื่อนที่มีสรรพคุณทางยารักษาโรคได้ด้วยค่ะ เพียงแค่เรานำใบเขามาโขลกนะคะพอกท้องเด็กก็จะช่วยแก้อาการท้องอืด
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่ชื่นชอบและรักต้นไม้มงคลทุกๆท่าน วันนี้นะคะมิ้นก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวชมร้านขายต้นไม้ใกล้ๆบ้าน ซึ่งมิ้นก็ได้เก็บภาพบรรยากาศสวยๆแล้วก็พาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับต้นโกสนค่ะ ต้นโกสนนั้นนะคะเขาก็จะเป็นไม้พุ่มยืนต้นค่ะ เมื่อเขาโตเต็มที่เขาก็จะสูงประมาณ สามถึงห้า เมตรลำต้นของเขานั้นนะคะเพื่อนๆจะมีสีน้ำตาลปนเทา ลำต้นสูง มีผิวที่ขรุขระค่ะ เขาก็เป็นไม้มงคลไม้ประดับที่นิยมนำมาปลูกประดับตกแต่งบ้านตกแต่งสวนเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลเสริมโชคเสริมลาภให้กับผู้ที่ปลูกและคนในครอบครัวค่ะ ใบของเขานั้นจะมีสีสันที่สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีเหลือง สีเขียว หลากหลายสีหลากหลายสายพันธุ์มากค่ะ เนื้อใบของเขาจะมีลักษณะคล้ายกับกระดาษที่มีความกว้างประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร ความยาว สามถึงห้า เซนติเมตรค่ะ ใบของเขานะคะเพื่อนๆจะมีรสชาติเฝื่อนที่มีสรรพคุณทางยารักษาโรคได้ด้วยค่ะเพียงแค่เรานำใบเขามาโขลกนะคะ พอกท้องเด็กก็จะช่วยแก้อาการท้องอืด นอกจากนั้นแล้วนะคะ เรายังสามารถนำเขามาต้มดื่มเพื่อเป็นยารักษาโรคทางเดินปัสสาวะ แก้ร้อนในกระหายน้ำได้ด้วยค่ะ ส่วนใบสดนะคะ เพื่อนๆเราสามารถนำมารับประทานหรือว่าจะนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการชุบแป้งทอด การแกง การผัด หรือว่าจะต้มจิ้มกับน้ำพริกอร่อยๆก็ได้เช่นกันค่ะมิ้นหวังว่าคลิปนี้คงจะถูกใจเพื่อนๆที่ชื่นชอบการปลูกต้นไม้ ไม้มงคลทุกๆท่านไม่มากก็น้อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นในคลิปถัดไปฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ